ข้อที่สอง โจทย์กำหนดอนุกรมให้คือ สี่สิบห้า สามสิบแปด สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด และเป็นอนุกรมที่ไม่ทราบค่าและจำนวน ยี่สิบ อนุกรมที่ให้มาตัวเลขลดลงอย่างสม่ำเสมอ ซึ่ง สี่สิบห้า นะคะ ลบเจ็ด เหลืออยู่ สามสิบแปด สามสิบแปด ลบหก เหลืออยู่ สามสิบสอง และ สามสิบสอง ลบห้า เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นนะคะ อนุกรมตัวถัดไปนะคะ เป็นตัวเลข เป็นอนุกรมที่ลดลงนะคะ และเป็นเลขที่เรียงกัน ดังนั้นจะลบสี่ ยี่สิบเจ็ด ลบสี่ ตัวเลขคือ ยี่สิบสาม และจะพบว่า ยี่สิบสาม นะคะ ลดลง สาม คือตัวเลขที่เรียงกันจะเป็นจำนวน ยี่สิบ ที่โจทย์กำหนดให้นั่นเอง ข้อนี้จำนวนที่หายไปคือขอไข่ ยี่สิบสาม ค่ะ